วันนี้เป็นเช้าวันที่ 5 นะครับ แล้วก็เราอยู่กันที่ Grand Canyon of Yellowstone นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของ Grand Canyon Yellowstone ก็คือนี่เลยนะครับ Artist Point นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง Artist Point นะครับ เกิดจากการที่นักวาดคนนี้นะครับโทมัสโมรันเนี่ยเขามาเห็นภาพดังกล่าว แล้วก็บอกว่านี่มันสวยมากเกินกว่าที่ศิลปะของมนุษย์จะสามารถทำได้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่า Grand View นะครับ สวยงามมากๆ เรามาต่อกันที่ Mammoth Hot Spring นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่เราเที่ยวกันแบบยาวๆเต็มวันเลยนะครับ โดยที่ Mammoth Hot Spring เนี่ยก็จะเป็นที่ที่มีแมมมอธกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ <laughs> เราเล่นนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นหินที่มันหน้าตาเป็นแบบบล็อกบล็อกเหลี่ยมๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เราจะพาไปดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ Mammoth Hot Spring นะครับ เกิดจากน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนสูงมากนะครับ ขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็กัดกร่อนตัวแร่ธาตุแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ จนกลายเป็นพื้นที่อย่างที่เห็นนะครับ ทางเดินสองข้างทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าว บริเวณตรงนี้คือ Mound Spring นะครับ เรียงกันเป็นชั้น แล้วก็เรียงเป็นสีสวยงามเลยนะครับ สุดยอดมาก ในที่สุดเราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ ทุกคนหลังจากเราเดินมาประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ที่จุดชมวิวนะครับ ก็จะมองเห็นตัวเมืองเลยนะครับ มีขายข้าวมีที่อยู่อาศัยนะครับ นี่แล้วก็มีเห็นตัว hot spring นะครับ แล้วเราก็ได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับ ทุกคน ไม่ใช่วิวครับ มันคือสามารถขับรถขึ้นมาได้ เราอุตส่าห์เดินขึ้นมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคน มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ วงเล็บของ Mammoth Spring นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Lamar valley นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ ที่เราขับมาทาง Lamar valley นะครับ แล้วเราก็กำลังขับผ่านน้องกวางตัวนี้พอดีนะครับ ฮัลโหล ที่ Lamar valley นะครับ ก็จะมี Bison เดินไปมาอย่างนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึง Lamar valley แล้วนะครับ ทุกคน ซึ่งเนี่ยจะชี้ให้ดูนะครับ ว่าจุดๆทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มดนะครับ มันคือตัว Bison หมดเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ จนสุดหูลูกตาโน่นซึ่งเราก็คือสามารถจอดรถข้างทางแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน เพื่อจะมาดูน้อง Bison กันนะครับ นี่ก็คือจะเห็นเป็นจุดๆนั่นคือเป็น Bison หมดเลยนะครับ เยอะมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมไฮไลท์ของ Lamar valley นะครับ ที่จะมี Bison นะครับ ยืนกินหญ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำนี่นะครับ ที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ สวยมาก แล้วตอนนี้เราก็เจอหมีนะครับทุกคน อยู่ข้างถนนแบบนี้เลยนะครับ ขับเลยมานิดเดียวก็เจออีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เป็นตัวเล็ก ทุกคน น้องหมี แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Old Faithful Inn นะครับ เป็นที่พักที่ฮอตฮิตมากนะครับ ทำมาจากไม้หมดเลยนะครับ สวยงามมากๆ ตรงนี้คือบ้านพักของเรานะครับทุกคน ซึ่งจากบ้านพักเนี่ยเดินไปแค่ประมาณไม่ถึง 39 นะครับ ก็จะเจอตัว Old Faithful อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ จากล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ ก็คือหันหน้าเข้าหา Old Faithful แบบนี้เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ